Yeah. Although they might go right into that A.
สวัสดีค่ะ มาดูกันอีกพบกับเจ๊อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ รถรุ่นนี้นะคะที่อยู่ทางด้านหน้านี้นะคะ รุ่นนี้ก็เริ่มทยอยมีรถแล้วนะคะสำหรับรุ่นตัวสี่ประตู XLS นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะ เราได้แปลงทรงให้เขาเป็นเหมือน Raptor เลยนะคะ ก็เปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจังหน้านะคะ มาพร้อมกับตัวไฟจิ๋วให้ สาม จุดนั่นเองนะคะ ไฟหน้าของเรานะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector แอล อี ดี นั่นเองนะคะ สามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ในใส่ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าที่เป็นกันชนด้านหน้าเดียวกันกับตัว Raptor นั่นเองค่ะ ชายกันชนก็จะเป็นสีโครเมียมให้นั่นเองมาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงนะคะ ตัวนี้จะมีห่วงลากจูงให้ด้วยนะสำหรับรุ่น XLS นะคะไฟตัดหมอกก็มีพร้อมแล้วนะคะในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ก็เพิ่มจากเดิมที่เป็นคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้เป็น หก นิ้วนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้นะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ เป็นแม็กขอบยี่ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ลายก้านนั่นเองค่ะ เป็นยาง all terrain นะคะ เป็นยาง เอ ที เป็นของซูแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นลายก้านแม็กสีดำนะคะ เป็นลายก้านแม็กสีดำ เป็นสีดำเงาให้นั่นเอง แต่ว่าในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ เป็นช่วงล่างเดิม ปีกนกเดิมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่กังวลว่าถ้าใส่ขอบ ยี่สิบ อ่ะ ล้อจะติดไหมนะคะ ดูได้เลยนะคะ อันนี้คือห่างจากซุ้มล้อนะคะ ห่างจากตัวซุ้มล้อมากๆนะคะ เวลาลูกค้าหักเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ย ไม่มีการติดแน่นอน เพราะว่าเจ๊เอ๋ได้ทำการปาดหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปาดให้แล้วนะคะ อันนี้คือไม่ติดนะ แต่ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนในเรื่องของตัวปีกนกกันโคลงก็สามารถเปลี่ยนได้นะ แล้วแต่บางท่านนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเงินเหลือเพิ่มอีกนิดนึง อยากให้เปลี่ยนนะ อยากจริงๆใจอะอยากให้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็แก้มด้านข้างก็ยังเป็นตัวโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนั่นเอง หนังสือก็เป็นโครเมียมนะคะ ตัวกระจกหูช้างนะก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเอง ในส่วนของฟิล์มเนี่ย ลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นฟิล์มเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็แจ้งมาได้เลยนะคะ จะมีให้เลือก สี่สิบ หกสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ แล้วก็สีสีในเรื่องของตัวมือจับก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ใส่ในเรื่องของตัวกันรอยให้ด้วยนะคะ กันศาสตร์มีติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้นะ รุ่น XLS นะคะ ก็ยังมีบันไดเหยียบขึ้นตรงกระบะด้านข้างให้ด้วยตรงนี้นะคะสำหรับตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัมเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะรับน้ำหนักไม่แข็งแรง อันนี้แข็งแรงมากๆ เพราะว่าเราติดตั้งเข้าไปกับตัวคัสซีให้นั่นเองนะคะ ความคงทนและแข็งแรงนะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะ ลูกค้าถ้าไม่ไปชนหรืออะไรนะ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากอัปเกรดนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ก็สามารถอัปเกรดได้เลยนะคะ แล้วก็เจ๊เอ๋ยังใส่ในเรื่องของตัวครอบการกระแทกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบไฟท้ายให้นั่นเอง ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ยังมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น XLS นะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัวกล้องถอยให้นะคะ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังนะคะ กะระยะ มีเส้นกะระยะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยเกียร์ อาร์ ตัวนี้มองภาพวิวด้านหลังนะคะ ว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าอยากอัปเกรดเป็นเซ็นเซอร์ถอยก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะคะ ฟอร์ดทำได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ฟอร์ดพระประแดงเนี่ยมีชุดแต่งให้เลือกมากมายเลยนะคะ แบบแต่งแปลกๆใหม่ๆก็มีมาให้ลูกค้าเลือกเยอะเลย อยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะ ทุกอย่างเราแต่งตามใจลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยก็ยังติดคำว่า XLS นะคะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นตรงรุ่นว่าเป็น XLS นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็ยังมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือย้ายจากหัวเก๋งมาอยู่ตรงฝากระบะท้ายแล้วนะคะ เพิ่มความชัดเจนและโดดเด่นให้กับรถที่ขับตามด้านหลังนั่นเองค่ะ รถในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ ก็เวลาเราฝนตกถนนลื่นนะเนาะ เวลาเราขับรถฝนตกหน้าฝนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกหนักๆเนี่ย เวลาเบรกเนี่ย คันด้านหลังจะได้เห็นไฟเบรกของเราได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ ตัวฝาครอบกระบะนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่ากรอบในเรื่องของกรอบครอบครอบฝาอ่า ขอบ กรอบครอบกระบะท้ายให้นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ก็ Next Gen นะคะ จะมีมาให้ทุกรุ่นแล้วนะคะ มาพร้อมกับการปูพื้นกระบะ liner นะคะ อันนี้ปูให้ทุกคันเลยนะคะสำหรับกระบะ liner นะคะ ตัวนี้ก็เป็นกระบะ liner แบบใหม่มาออกแบบมาใหม่มาพร้อมกับตัว Next Gen เลยนะคะ ในเรื่องของการกัดร่องเซาะร่องตัวนี้จะดูค่อนข้างตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ขยายในเรื่องของการ จุความจุของสิ่งของนะคะ จุได้มากกว่ารุ่นเดิมนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวห่วงเห็นไหมคะ จะมีห่วงรัดสิ่งของด้านในด้วยนะคะสำหรับที่ลูกค้ามีของแล้วก็ใส่ในเรื่องของของเข้าไปนะคะ ตัวนี้นะ ก็สามารถรัดได้ด้วยสะดวกสบายเราติดตั้งมาพร้อมเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องร้องขอเลยนะคะสำหรับตัวตัวกระบะ liner นะคะ ต้องบอกว่าความพิเศษของเขานะคะ ถ้าลูกค้าใส่ในเรื่องของตัวไม้พาเลทนะคะ ตัวนี้ใส่ได้พอดีกับตัวกระบะ liner เลยนะคะ ไม่ติดในเรื่องของตัว ซุ้มล้อเลยนะคะ ก็คือใส่ได้พอดีเลยเราออกแบบมาให้พอดีแล้วนะคะ แล้วก็มีโลโก้คำว่า Ford ให้ด้วยนะคะ เป็นของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ปูแนบสนิทนะคะ ชิดกับตัวถังนะเห็นไหมคะ ไม่มีในเรื่องของตัวร่อง ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะมีน้ำเข้าหรือเปล่านะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เราแบบปูงานได้เนียบมากๆเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของกันชนเดิมนะคะ ที่เป็นกันชนของตัว Ford ที่เราเปลี่ยนจากกระจังหน้าเดิมนะคะ เป็นกระจังหน้าใหม่ที่เป็นของ Raptor นะคะ ตัวนี้ก็คืนให้กับลูกค้านะคะ เจ๊ไม่ได้เก็บไว้นะ อันนี้เราคืนให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย เป็นกระจังหน้าเป็นคิ้วล้อเราคืนหมด อะไรอะไรที่ลูกค้าเปลี่ยนนะคะ จากเดิมนะคะ เปลี่ยนเป็นของใหม่นะคะ เราเก็บของเก่าคืนให้ลูกค้านะคะ เผื่ออนาคตอยากจะแบบว่าขายต่ออะไรเงี้ยจะได้แรงกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ให้ราคารถมีอัพในเรื่องของตัวราคารถของตัวเองนั่นเองเนาะ ให้ขายแบบได้ราคาดีเนาะ ภายในนะคะก็เปลี่ยนจากเบาะเดิมนะคะ เบาะเดิมก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนัง ตัวนี้จะเป็นสีอิฐนั่นเองนะคะ เป็นสีอิฐถ้าลูกค้าชอบสีนี้นะคะ ก็แจ้งมาได้เลย แต่สีเบาะเนี่ยเจ๊มีให้เลือกเยอะนะคะ ลูกค้าชอบมีสีในใจก็แจ้งมาได้เลยนะคะ เรามีให้ทุกสีเลยนะ ด้านหลังเนี่ยก็นั่งสะดวกสบายนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็ยังมีในเรื่องของสายเสียบชาร์จ สิบสอง โวลต์นะคะ ตัวนี้มีให้ด้วยสำหรับด้านหลังนั่นเองนะคะสำหรับรุ่น X สำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ต้องบอกว่าไม่มีแอร์หลังนะ ถ้าเป็นพวกรุ่นตัว ตัวสปอร์ตขึ้นไปนะคะ มีแอร์หลังแล้ว เบาะเห็นไหมคะ เดินได้เนียบมากๆเลยนะสำหรับตัวสีอิฐนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบสีนี้ก็บอกมาได้เลย หรือจะให้เจ๊ส่งแบบในเรื่องของสีไปให้ดูก็ได้นะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นะคะ จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัส สามารถเชื่อมต่อกับตัว Ford Pass ได้ด้วยนะสำหรับ Ford Ford Pass นะคะ เจ๊จะสอนตอนส่งมอบนะคะ ว่าใช้งานยังไงนะคะ ซิงค์ได้ แล้วก็สามารถนำตัว Google Map ขึ้นจอได้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อในเรื่องของตัว บลูทูธได้นะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงนะคะ ตัวนี้ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ แล้วก็เกียร์ของเราเป็นเกียร์หก สปีดแบบออโต้นั่นเองนะคะ เป็นเบรกมือดึงนะคะ ที่พักแขนก็มีมาพร้อมแล้วนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะสามารถปรับได้ด้วยนะ ตัวพวงมาลัยอ่ะ คือปรับปรับ ดึงออกดึงดึงเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็ปรับให้มันเตี้ยลงแล้วก็ ปรับขึ้นลงนะคะ ตัวนี้จะสามารถขึ้นลงได้ด้วยนะคะสำหรับตัวพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็ให้รัศมีในการเลี้ยวค่อนข้างแคบนะคะ ตีวงเลี้ยวได้แคบมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีปุ่มพวก multifunction ที่พวงมาลัยเห็นไหมคะรับโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงลดเสียงเพิ่มเสียงเนาะหน้าจอด้านหลังเป็นขนาด แปด นิ้วเป็นแบบดิจิตอลนั่นเองนะคะ ลูกค้าเป็นกุญแจบิดสตาร์ทนะ ถ้าเป็นรุ่นตัว XLS นะคะ เป็นกุญแจรีโมทให้แต่เป็นระบบบิดสตาร์ทนะคะ แต่ว่าสามารถปลดล็อกจากมือถือได้นะคะ ปลดล็อกในเรื่องของประตูผ่านมือถือได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มในเรื่องของตัว ปรับในเรื่องของตัวไฟหน้าตั้งไฟหน้านั่นเองนะคะ แผงประตูเห็นไหมคะ ก็จะ หุ้มหนังตรงนี้ให้นะคะ นี่ก็สามารถเปิดปิดประตูได้ง่ายได้เลยนะคะ มีระบบ central lock ด้วย สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้นะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะ ที่เป็นรุ่น XLS แต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นรุ่น XLS เป็นรุ่น X Hammer นั่นเองนะคะ ลูกค้าอยากจะตกแต่งเป็นพวก roll bar ที่เป็นตัว Hammer นะคะ ก็สามารถอัพราคาเพิ่มอีก สองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าก็จะได้ในเรื่องของตัว อ่า roll bar นะคะ แล้วก็ตัว rack หลังคานะคะ แล้วก็ตัว หนังสือที่เป็นฟอนต์ตรงกระจังหน้านะคะ ที่เป็นอีกแบบหนึ่งมีคลิป มีคลิปก่อนหน้านี้ที่เจ๊เอ๋รีวิวไปแล้วลูกค้าลองเข้าไปกดดูแล้วกันนะคะ ก็ สำหรับในเรื่องของโปรโมชั่นนะ แต่ละเดือนไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่น หรืออยากจะได้แนวการตกแต่ง อยากให้เจ๊เอ๋ส่งรูปไปให้นะคะ ก็ add ไลน์เข้ามานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองเบอร์นี้สามารถ add ไลน์แล้วก็โทรเข้ามาหาเจ๊เอ๋ได้เลยนะคะ มาพูดคุยสอบถามในส่วนของโปรโมชั่น แล้วก็ในส่วนของ การส่งมอบรถนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะคะเจ๊เอ๋ไปส่งให้ถึงที่เลย ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือการส่งมอบรถนะคะ ไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้ามีหน้าที่แค่ จองจัดจ่ายแค่นั้นเองทำสามจอก็พอนะคะ จองจัดจ่ายนะคะ ลูกค้ามีหน้าที่แค่สามอย่างเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ก็โทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะ สอบถามในเรื่องของตัวสเปค แต่ละรุ่นชอบตัวไหนก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊เอ๋ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊เอ๋ด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด